ออกประมงเจอเรื่องหลอน วิญญาณมาฉุดกะจะเอาไปอยู่ด้วย จังหวัดสุราษฎร์ธานี เรื่องที่จะเล่านี้ไม่ใช่นิทานปรำปราของชาวประมงทั่วๆไปนะครับ แต่มันคือเรื่องจริง ซึ่งถ้าคนที่อยู่ในแวดวงของคนเดินเรือช่วงนั้น ก็คงจะเคยได้ยินมาบ้าง ขอเกริ่นก่อนนะครับ เรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นในพื้นที่ที่ติดทะเลแถบหนึ่ง จังหวัดสุราษฎร์ธานี เอาเป็นว่าอำเภอหนึ่งที่ติดทะเลแล้วกัน บอกชัดเจนเดี๋ยวไปกระทบการท่องเที่ยวเขาอีก เรื่องทั้งหมดเล่าโดยพ่อแท้ๆของเพื่อนผม เป็นเพื่อนสมัยม.ปลายครับ และในแต่ละเหตุการณ์ แต่ละบริบทจะถูกถ่ายทอดผ่านมุมมองของท่านในช่วงเวลานั้น ขอสมมุติชื่อแกว่า ลุงกบนะครับ คือลุงกบเนี่ย สมัยตอนแกยังเรียนอยู่มศ.5 ช่วงนั้นแกก็ช่วยที่บ้านทำประมง ออกหาปลาเหมือนชาวบ้านทั่วๆไปนั่นแหละครับ แต่ติดตรงที่ครอบครัวแกไม่ได้ร่ำรวยอะไรเลย จึงจำเป็นต้องทำงานหนักกว่าชาวบ้านเขา แกบอกช่วงนั้นในละแวกอ่าวที่แกอยู่มีข่าวลือว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งถูกอุ้มมาฆ่าที่ท่าเรือแห่งนี้ ซึ่งตอนนั้นแกบอกว่า แกก็ไม่ได้คิดอะไรมาก คงแค่ข่าวลือทั่วไป แต่หลังจากชาวบ้านลือกันอยู่พักใหญ่ๆ เหมือนเรื่องจะเงียบไป แต่ก็เงียบได้ไม่นาน เพราะว่ามีชาวประมงคนหนึ่งอยู่ๆก็หายตัวไปเฉยๆ เหลือแต่เรือลอยลำอยู่กลางทะเล จนตำรวจต้องลากเรือกลับมายังท่า คือชาวบ้านออกทะเลช่วยกันหาไปทั่วเลย 2 วัน 3 วันก็ยังไม่เจอ ซึ่งปกติถ้าตกน้ำจมน้ำศพคงลอยขึ้นมาแล้ว คือลุงกบแกบอกว่าตอนนั้นแกรู้สึกใจคอไม่ดี เพราะว่ามันเป็นไปได้ยากมากที่ทะเลสงบสงบแบบนี้จะมีคนตกน้ำจมน้ำหายไป ยิ่งเป็นชาวประมงด้วยแล้วยิ่งยาก และแล้วคืนนั้นกระชากวิญญาณก็มาถึง และมันก็เป็นค่ำคืนที่แกยังจดจำไม่เคยลืมเลยว่าตัวแกเองรอดมาได้ยังไง คืนนั้นแกกับเพื่อนอีก3คนออกเรือไปหาหมึกกับนายหัว รวมแล้วบนเรือมีทั้งหมด4คน หลังจากเปิดไฟล่อหมึกเสร็จสรรพ แกก็เดินไปที่หัวเรือ ลุงกบแกกะว่าจะนั่งพักสักหน่อย แต่ยังไม่ทันได้นั่งเลย อยู่ๆแกก็ได้ยินเสียงเหมือนตัวอะไรสักอย่างกำลังแหวกน้ำใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามา จะว่าเหมือนเสียงคนว่ายน้ำมาก็ได้ ตอนนั้นแกคำหาไฟฉายใหญ่เลย คำหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ แกเลยพยายามเพ่งไปยังเสียงที่ใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามา ลองนึกภาพตามนะว่าแสงไฟสีเขียวที่ใช้ล่อหมึกพอสะท้อนแสงไปยังเงาตะคุ่มตะคุ่มเหมือนคนหรืออะไรสักอย่าง แล้วอยู่ๆมันก็มุดน้ำลงไปเฉยๆหายไปในความมืดราวกับไม่มีอะไร แกผงะเลย เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรวะ ความที่แกยังเด็กก็คึกคะนองเห็นอะไรแบบนี้ก็ทึกทักเอาก่อนเลย ตอนนั้นแกเริ่มคิดมากแล้ว แต่พอแกหันไปมองท้ายเรือก็รู้สึกค่อยยังชัวที่ไม่ได้มาคนเดียวนี่หว่ามีเพื่อนอยู่ด้วยตั้งหลายคน แต่ยังไม่ทันได้เดินกลับไปท้ายเรือ อยู่ๆก็มีเสียงผู้หญิงพูดขึ้นมาว่า ชื่ออะไรเหรอ บอกเลยตอนนั้นแกสะดุ้งโหยงเลยพร้อมหันหน้ากลับไปยังต้นเสียงและภาพที่เห็นตรงหน้าคือ ผู้หญิงคนหนึ่งเป็นคนที่สวยมากๆสวยจริงๆ ผิวขาวใส ใส่เสื้อสีขาวผมสั้นประบ่า แกบอกว่าเห็นครั้งแรกยังหลงเลยชอบมากอยากได้สุดๆส่วนผู้หญิงคนนั้นก็นั่งห้อยขาอยู่ตรงหัวเรือปากเอ่ยถามแกอยู่เรื่อยๆว่าชื่ออะไร ตอนนั้นแกบอกว่าเหมือนทำอะไรไม่ถูกรู้สึกเขินๆแต่ก็ตอบไปว่าชื่อกบ หลังจากแกบอกชื่อไปปุ๊บผ่านไปนานแค่ไหนก็ไม่รู้ รู้แค่ว่าตอนนั้นแกกำลังเดินไปจะถึงผู้หญิงคนนั้นแล้ว ผู้หญิงคนสวยคนนั้นยิ้มให้แก แกก็ยิ้มกลับ ตอนนั้นอยู่ใกล้พอที่แกจะเห็นว่าร่างของผู้หญิงนี้เปียกไปทั้งตัว ลุงกบแกถามว่า ทำไมเปียกทั้งตัวเนี่ยไม่หนาวเหรอครับ แต่ผู้หญิงคนนั้นไม่ตอบ สักพักอยู่ๆเธอก็แสยยิ้มแล้วก็ยื่นมือมาจิกผมลุงกบดึงกระชากหัวแกลงไปในน้ำเลย ตอนนั้นลุงแกคงได้สติแล้วแหละ แกเลยพยายามจะใช้มือตะเกียกตะกายปัดป้องมือที่จับผมแกอยู่จนหลุดได้ พอแกเป็นอิสระแกเงยหน้าขึ้นไปมองด้านบนผิวน้ำแกถึงกับตกใจมาก เพราะแกโดนลากลงมาลึกมากขนาดนี้เลยเหรอประมาณ 3-4 เมตรเห็นจะได้ และตอนที่แกกำลังพยายามจะว่ายน้ำขึ้นไปที่เรือด้านบนแกยังได้ยินเสียงคนพูดลอยตามน้ำมาว่า ไปอยู่กับพี่ไหมกบมาอยู่กับพี่เถอะนะ แล้วอยู่ๆก็เปลี่ยนเป็นเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นตามมา ตอนนั้นลุงแกก็หันซ้ายหันขวาไปดูว่าไหนวะเสียงมาจากไหน แต่พอแกก้มลงไปมองที่หว่างขาเท่านั้นแหละ แสงสีเขียวของหลอดไฟสะท้อนลงไปจนเห็นใบหน้าผู้หญิงคนนั้นแบบชัดๆระดับ HD เลยแกบอก แวบแรกเนี่ยความสวยยังเหมือนเดิมแต่ที่ไม่เหมือนเดิมคือ เลือดไหลเป็นสายเลย ออกมาจากตาหู จมูกปากของผู้หญิงคนนั้น ยังไม่พอผู้หญิงคนนั้นพยายามจะใช้มือจับขาแกให้ได้ ตอนนั้นความที่ตกใจแกดันปล่อยอากาศออกจากปอดหมดเลย มันยิ่งทำให้ร่างแกจมดิ่งลงไปกว่าเดิมอีก แต่ดีที่ลุงกบแกเป็นคนแข็งแรง แกถีบน้ำขึ้นไปขึ้นไปจนมือขวาแกไปจับกับเชือกที่เป็นตะข่ายตรงหัวเรือไว้ได้ แกบอกว่าตอนนั้นแกไม่มองมันแล้วอยากจะขึ้นไปหายใจให้ได้อย่างเดียวพอ แต่แกบอกว่าร่างกายมันหนักแปลกๆพยายามไต่เชือกขึ้นไปก็เหมือนมีอะไรถ่วงน้ำหนักแกอยู่ จนแกปีนขึ้นมาพ้นน้ำได้สำเร็จแกหายใจเฮือกใหญ่และยังไม่ทันตะโกนให้เพื่อนมาช่วย เจ้าของเรือก็ยื่นมือมาดึงแขนลุงกบขึ้นไป ส่วนคนอื่นๆก็รีบมาช่วยดึงตัวแกขึ้นจากน้ำ ตอนที่ลุงกบแกมองไปที่หน้าเจ้าของเรือ แกเห็นใบหน้าของเจ้าของเรือทำหน้าเหวอเลยหน้าลาเปงเซง แต่ตอนนั้นแกเหนื่อยจนจะหมดแรงเลยไม่มีแรงจะถามอะไร พอขึ้นมาจากเรือได้สรุปคืนนั้นทุกคนเอาเรือกลับเข้าฝั่งทันทีไม่มีแม้แต่คำถามบนเรือว่าเกิดอะไรขึ้นคือเจ้าของเรือมุ่งหน้ากลับฝั่งอย่างเดียว ส่วนลุงกบตอนนอนอยู่บนเรือแกรู้สึกแสบๆพอมองไปดูที่ขาขวาชัดเลยว่ามีรอยเล็บสี่รอยขูดกับน่องแก และนั่นคือคืนที่น่ากลัวที่สุดที่แกเจอในอาชีพประมงเลยทีเดียว หลังจากนั้นความจริงก็มาเฉลยขอสรุปไทม์ไลน์เป็นฉากๆนะครับ ผู้หญิงที่กระชากหัวลุงกบลงน้ำอาจจะเป็นคนเดียวกับผู้หญิงที่โดนอุ้มไปฆ่าตามที่ชาวบ้านเขาลือกันขนาดนั้น จากข้อมูลทราบภายหลังว่าเธอโดนสามีเข้าใจผิดว่ามีชู้เลยโดนจับมาถ่วงน้ำจนปัจจุบันยังหาศพไม่เจอ เอาจริงๆผู้หญิงคนนั้นไม่ได้มีชู้นะ แต่ผู้ชายคนอื่นมาก่อแก่ตัวเธอเองต่างหากล่ะน่าสงสารมากๆส่วนเรือที่ลุงกบขึ้นไปความจริงแล้วมีแม่ย่านางแต่ทำไมยังเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้คำตอบคือ ลุงกบแกปากไวเอง ตอนที่อยู่บนเรือแกดันไปทึกทักเหมือนเชื้อเชิญเขาขึ้นเรือนั่นแหละเขาเลยขึ้นมาได้ หลังจากกลับฝั่งผ่านไปสักอาทิตย์หนึ่งได้เจ้าของเรือยอมบอกว่า ตอนแกดึงแขนลุงกบขึ้นไปแกมองลงไปในน้ำ แกเห็นหน้าผู้หญิงเหมือนกำลังโกรธสุดขีดคงประมาณว่าอย่ามาเอาของของเธอไปประมาณนั้น อย่างไรก็ตามหลังจากเหตุการณ์วันนั้นผ่านไปก็ไม่มีใครเจออะไรอีก ลุงกบยังทำประมงต่อไปปัจจุบันแกก็ยังทำอยู่ จนมีลูกชายและกลายมาเป็นเพื่อนกับผมในปัจจุบัน เรื่องนี้แกเตือนเสมอว่า เวลาลงเรืออยู่ในทะเล อย่าเดินไปไหนมาไหนคนเดียว ให้ไปกันเป็นคู่ มีอะไรจะได้ช่วยเหลือกันได้ และที่สำคัญ แกบอกว่าอย่าปากไวเป็นอันขาด เห็นอะไรก็อย่าทึกทักเอา ทำเป็นไม่เห็นซะดีกว่า พอถึงบนพื้นดินเมื่อไหร่ค่อยพูด ไม่เสียหายอะไรครับ ออกประมงเจอเรื่องหลอน และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงไปเพียงเท่านี้ครับ หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะชอบกันนะครับ ผิดเพี้ยนไปแต่อย่างใด แอดมินก็ขอกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ร่วมสนุกได้โดยการคอมเมนต์ใต้คลิปเช่นเคย หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะหลอนไปกับพวกเราในค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ